อ๋อ ชิเก้น ชิเก้น บะลำไยเจ้า บะลำไย ฝนตกฮะ ใส่บะลำไย แก่นกันหน่วยใหญ่อยู่ บักลำไย ยังก็
กลัวขนาดไข่งู
เออ กลัวเนาะ ไปเอามาอย่างนะ เอาไว้หื้อเปิ้นเหีย
ไข่งูเนาะ
ปี้แปงได้วันนั้นน่ะ มีไข่สองแก่นงูสิง
ฮะ นี่ไข่งูแน่นอนนี่ งูเห่า
ปลาไข่งูเห่า ไปไว้คืนหื้อเปิ้นค่ะ วันนั้นเห็นปี้แปงมันแป๋งไข่มันมาหมดเอี้ยนี่ สองไข่อะ ไงลุงจะทำอะไร
อยากกินงูเห่า ห้อง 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 เนี่ย
<laughs> เหนื่อยเนอะ
งูนี่มันเห่า ยกขึ้นเนี่ย ห้อง ห้อง เนี่ย
เนี่ย เอาลำไยเก้าเนี่ย เป็นไง เก้าตี้มันมีหางต่อน่ะ
เก้านั้นกะ เก้านั่นเหมาะ
นี่แล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี่ก็จัดในมื้อนี้นี่ เก้านั่นนะหมอ เก้าที่ต่ำๆ นี่นะ
ก็นี่กะ ตี้มันมีหางต่อ เก้าไหนอะ
เก้าปุ้น
เก้าปุ้น เออ เก้าปุ้นนะก็ แต่พอต่อเป็นจัดใหญ่อะ สองแก่นนี่ก็ใหญ่ๆ นี่
นี่ก็ใหญ่เนาะ
เออ ลำไยแก่นใหญ่ บรรยากาศดีก็ลุง เอากลางทุ่งนาปุ้นนะ ฝนตก
ลำไยเฉพาะก้าน
เจ็บลิ้น กินนักก็เจ็บลิ้น ก็ว่า เอ๊ะ ตั๋วเก่าเป๋นหยังวะ อย่ามาเจ็บลิ้น แต่กิ๋นลำไย
ถ้าหากพี่น้องไป ผมจะเลี้ยงลำไยสีชมพู
มีก่อบ้าน
มีก่ะ มีกี่ไร่ ไร่เดียวนะ เมียจื้อลำไย
อ๋อ เมียจื้อลำไยก่อนนะ มันเกลียดห้องอยู่เนาะ ก๋างตงแบบเศร้าเศร้าเศร้าเนาะ น้าหวดไปไหนมั่ง แกนจัดใหญ่อะเก้าปุ่นกับแกนจัดใหญ่ บักลำไย ว่าจะบ่กินนะอดบ่ได้ เห็นมันแก่นใหญ่เหมาะ ว่าลำไย
เนี่ยเดี๋ยว เป็นไป
เจ้าว่าเจ้าจะบ่กินแล้วนะ อดก็บ่ได้
ก็หันกระจัดไงนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นก็ แค่
เก้าไหน ลงกับป้าไปพอบ่ลำไยมันเก้าไหนมันแก่นใหญ่ เก้าไหนมันหวานอีวะ ลุงจะป้าไปพอ โอ้เก้านี่นะ
เป็นไง
พวกบนบนเนาะ มันอยู่ตังบนปูน เป็นไงอีวะเจ้า บัลลำไยเป็นปุกเป็นขวะ
โอ้นี่ก็จัดไงนะ โคราชเนี่ย
กินหลายก็เจ็บลิ้น กินหมกพอให้พอดี อยู่ต่ำๆนี่ก็มีนะ ลำไย ก็ลำไยก็นี่แก่นใหญ่เฮ้ย ก็นี่แก่นใหญ่ ลำไยนี่เนี่ยนักอยู่ แก่นใหญ่แก่นใหญ่ ก็แก่นจัดใจแล้วเนี่ย ลำไยก็แก่นจัดใหญ่ ดกเป็นบางเก้า จะเห็นของเก่า ว่ามาส่องผ่อฮังต่อเจ้า ปู๊นบนป๋ายไม้กั๋น ลำใย